ไปนะผู้ชมนะเอาสำหรับวันนี้ มีช็อตเด็ดข่าวเด็ดข่าวดี หรือมีแนวทางดีๆมาฝาก FC กันคือลาวพัฒนากันนะครับผม ลาวพัฒนาของปู07นะครับผมปู07อ่ะมาเบิ่งกันพี่น้องชม วันพุธนะครับ วันพุธกัน วันพุธกันแล้วนะครับผมวันพุธ พุธที่2นะครับผม พุธที่2พฤศจิกายนนะครับผม พฤศจิกายน2565นะครับผม2565กันนะครับ ขีดเส้นสักหน่อย วันที่2นะครับผมขีดกงนงเถอะเนาะพี่น้องพี่ กับลาวพัฒนานะครับผม อันนี้เป็น ลาวเป็นสาวลาวนะพี่น้องชม หนุ่มลาวหล่อๆสาวลาวสวยๆกันนะครับผม ลาวพัฒนา วันนี้จะพา FC ไปจีบสาวลาว นะครับผม ลาวพัฒนา <coughs> วันพุธแล้วนะพี่น้องชมวันพุธที่2กันแล้ว กับ แนวทางของปู07นะครับผมปู07กันแล้วพี่น้องชม แนวทางกับของปู07ลาวพัฒนากันนะครับ นี่ครับเห็นกันเนาะครับพี่น้องเนาะตัวใหญ่บ่เริ่มเทิมอยู่ดอก เอาที่นี้มาเบิ่งกันพี่น้องชมก่อนที่จะไปเบิ่ง ของวันพุธ มาเบิ่งหลักฐานย้อนหลังซะก่อนพี่น้องชม หลักฐานย้อนหลัง เปิดเอามาแล้วครับผม หลักฐานย้อนหลัง ลาวพัฒนาวันจันทร์ ที่31 31นะพี่ชมตุลาคมที่ผ่านมา ลาวพัฒนาของปู07ก็ให้วิ่งล่าง3กับ4เข้าที่3ล่างนะครับผม เข้าที่3ล่าง3บน3ล่าง จับคู่ ก็มี36เข้า36ตัวโต๊ด ออก63ปูให้มา36เข้าตัวโต๊ดพี่น้องชมเนาะแต่เลขวิ่งเข้าตรงๆอยู่ แต่ส่วนบน ปูก็ให้3กับ4มันจะมาทั้งบนทั้งล่างว่าท่านปูว่าก็ได้ให้3เข้าที่3บน3ล่าง แต่จับคู่ยังไม่ถึงนะชมเนาะมี35ไม่ถึง39ชมเนาะ มันออก39แต่วิ่งเข้านะครับผมเข้าบนล่าง3บน3ล่าง จับคู่ล่างเข้าตัว 36นี่คือหลักฐาน งวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้อง FC ครับผม ฉะนั้นแล้วเข้ามาดูกันต่องวดกันพี่น้องของวันพุธที่2กันสันเดียวละพี่น้องชม แอดจะเขียน ใหม่เมื่อกี้เขียน ว่าปันใดพี่น้องชม เอาล่างก่อนเพราะว่าปูเห็ดล่างก่อนท่านผู้ชมเนาะ ล่าง ครับล่างเด้อพี่น้อง ล่างวิ่ง นะครับผม3เอาเขาใช้3พี่น้องชม6นะครับผม ท่านกดนะขาวใส่6กับ7นะครับผม6กับ7นะครับผม ตัวนี้มาเอาเลยพี่น้องชมเลย ขาวออกนะครับ6กับ7นะครับผม6กับ7นี้ ให้เด่นตัวไหนเด่นที่7นะครับผม เด่นที่7เติมสีสันให้ด้วยแอดครับผมเติมสีสันให้แล้ว สีเหลืองอ่อยๆนี่พี่น้องชม นี่คือ วิ่งล่าง6กับ7นะครับผม เอาทีนี้มาเบิ่งจับคู่กันพี่น้องชม6กับ7 6กับ7นะครับ ก็มี59 50 51 69 60 61นะครับท่านผู้ชม นะถ้ามา7ก็79 70 71นะครับผม ครับผม เฉพาะ ล่างนะพี่น้องล่าง นี่ล่าง ปูให้เน้นนะครับปู07ให้เน้นที่หลัก7เพราะว่าเด่น7นะ7 9 7 0 7 1กันครับผม นี่ครับ FC เติมสีสันให้พร้อมพี่น้องพี่ จะได้ดูว่า ตัวไหนเน้นตัวไหน เด่นนะครับ อ่ะบัดนี้มาเบิ่งล่างพี่น้องชมเบิ่งล่างกัน โอ้ล่างเบิ่งแล้ววันนี้พวกเบิ่งบนสุดตัว โอ้ยบ่ตัวจุเลยพี่น้อง FC ครับผม บน ครับผมบนนะครับ ล่างมาแล้วก็ดูบนนะครับผมเพราะว่าแอดเขียนซับไปซับมาอยู่แต่ว่าก็เบิ่งได้คือเก่าเลยพี่น้องซี่ นะครับผม บนวิ่งนะครับผม บนวิ่งกันนะครับ เพื่อไม่ดูการสับสน FC บางท่านก็ว่า แอดซับปากกาเอาสีนั่นเอาสีนี่นะครับผมแต่ เป็นหลายสีแหละจะได้ดูชัดเจนขึ้นพี่น้องชม บน วิ่งจะได้รู้ว่าบนสีอะไรล่างสีอะไร จะได้ดูแตกต่างกันไปพี่น้องชม วิ่งรูดนะครับผม9กับ0นะครับผม9กับ0 9กับ0เด่นที่0นะครับผม เด่นที่0เด่นที่0ก็จะเน้นที่0กันนะครับผม นะครับผม นี่ครับคือบน ทีนี้ปูจับคู่ให้บนด้วยพี่น้องสิ บนมีตัวไหนกันมาดูกันนะครับ บนมี1 9 2 9ที่ระบายปิวของพี่เด้อ แล้วก็3 9ครับผม ถ้าติด0 1 0
เปิดดูแรกนะลูก
2 0 3 0ครับผม นี่ครับ FC เห็นกันเนาะ ถ้าเห็นกันแล้ว ก็ แคปหน้าจอกันเอาไว้ก็ได้ก่อนนะพี่น้องชม จะฝากด้วยพี่น้อง FC จะฝากแคปหน้าจอไว้เพราะว่าแอดยังบ่ ท่านเน้นให้ นะครับผม ส่วนด้านนี้คือบนพี่น้องชมบน นี่คือบน เน้นที่ติดศูนย์เพราะว่าเด่นศูนย์ 10 2 0 3 0กันครับผม เอาแคปหน้าจอไว้ที่นี่พี่น้องชม ลาวพัฒนาของปู 07 กันนะครับ ปู 07 ลาวพัฒนา ล่างวิ่ง 6 กับ 7 เด่นที่ 7 จับคู่ก็มี 59 69 79 50 60 70 51 61 71 เน้นที่ติด 7 79 70 71 ครับผม ส่วนบน วิ่งรูด 9 กับ 0 เด่นที่ 0 จับคู่กับ 19 29 39 10 20 30 ให้เน้นที่ 10 20 30 ครับผม ครับผมแคปหน้าจอเสร็จเรียบร้อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ด้วยนะครับผมคนละ1ไลค์1แชร์กดฟรีนะครับผม ฉะนั้นแล้วขอให้พี่เอาไปรวยๆปังกันแนวทางหวย ลาวกันพี่น้องชม แนวทางลาวพัฒนากันของปู 07 วันพุธที่ 2 กัน ขอให้โชคกันมากันนะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สำบายดี